Kru_ต่ายทางช่อง YouTube Kru_ต่ายติวเตอร์สำหรับคลิปนี้มาเฉลยแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์พื้นฐานชั้นป.6 เล่ม 2 หน่วยการเรียนรู้ ที่ 6 รูปเรขาคณิต 2 มิติแบบฝึกหัดที่ 1 หน้า 82 ถึง 84 ไปดูแบบฝึกหัดที่ 1 หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 กันได้เลย รูปเรขาคณิต 2 มิติ หัวข้อที่ 1 รูปสามเหลี่ยม 1.1 ชนิดของรูปสามเหลี่ยมแบบฝึกหัดที่ 1 จงระบุชนิดของรูปสามเหลี่ยมเมื่อแบ่งตามลักษณะของด้าน และแบ่งตามลักษณะของมุมข้อที่ 1 รูปสามเหลี่ยมนี้จะสังเกตว่า 3 ด้านนี้ขีด 1 ขีดเหมือนกัน เพราะนั้นชนิดของรูปสามเหลี่ยมแบ่งตามลักษณะของด้านในข้อนี้คือ สามเหลี่ยมด้านเท่าเนื่องจากว่าด้านทั้ง 3 ด้านนี้มีความยาวเท่ากัน ชนิดของรูปสามเหลี่ยมแบ่งตามลักษณะของมุมรูปนี้จะได้ว่า รูปสามเหลี่ยมมุมแหลมเพราะมุมทุกมุมเป็นมุมแหลมนะครับรูปที่ 2 สังเกตมีขีด 1 ขีดอยู่ 2 ด้านนี้นะครับ ถ้าแบ่งตาม ลักษณะของด้านจะได้ว่า เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับก็คือมันมีด้านเท่ากัน 2 ด้านมันก็เลยเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วถ้าเท่ากัน 3 ด้านก็เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเท่ากัน 2 ด้านก็เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วถ้าแบ่งตามมุม ตามลักษณะของมุม ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้านนะครับคือมุมนี้มันกลางมากกว่า 90 องศามันก็เลยเป็นมุมป้านเพราะนั้นรูปนี้แบ่งตามลักษณะของมุมเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้าน ข้อที่ 3 รูปสามเหลี่ยมรูปนี้ถ้าแบ่งตาม ลักษณะของด้านจะได้ว่า เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าเพราะทั้ง3ด้านไม่มีด้านไหนที่มีความยาวเท่ากันเลยถ้าแบ่งตามลักษณะของมุม ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้านเพราะมีมุมหนึ่งมุมนี้เป็นมุมป้าน ข้อที่ 4 จากรูปนี้ถ้าแบ่งตามลักษณะของด้านก็พบว่าไม่มีด้านไหนเท่ากัน ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าถ้าแบ่งจากลักษณะของมุมเด็กๆจะสังเกตมุมข้างล่างตรงนี้มีสัญลักษณ์ตัวนี้คือสัญลักษณ์ของมุมฉาก มีมุมหนึ่งมุมเป็นมุมฉากก็เลยเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก รูปที่ 5 จะคล้ายๆกับรูปที่ 4 คือมีมุมหนึ่งเป็นมุมฉากแต่ดูดีๆแล้ว2ด้านนี้แม้ไม่ได้เขียนสัญลักษณ์เอาไว้แต่ว่า2ด้านนี้มันยาวเท่ากันมันเลยเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว และดูจากมุมก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับรูปที่ 6 เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าและรูปสามเหลี่ยมมุมป้านเพราะมีมุมนี้เป็นมุมป้านข้อที่ 2 จงเติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องเราจำแนกรูปสามเหลี่ยมได้กี่ลักษณะครับ ได้2ลักษณะได้แก่ ตามลักษณะของด้านและตามลักษณะของมุม ข้อที่ 2 รูปสามเหลี่ยมมีด้านยาวเท่ากันทุกด้าน คือรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ข้อที่ 3 รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านเท่ากันเพียง 2 ด้าน คือรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ข้อที่ 4 รูปสามเหลี่ยมที่มีด้าน ยาวไม่เท่ากันทั้ง 3 ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า 5 รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมเท่ากันทุกมุม ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยม มุมด้านเท่า เท่ากันทุกมุมเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ข้อ 3 จงเติมตารางให้สมบูรณ์แล้วตอบคำถามรูปที่ 1 กขครูปที่ 2 กขครูปที่ 3 กขครูปที่ 4 กขค จากรูปที่ 1 ถึงรูปที่ 4 ข้างบนความยาวของด้านเซนติเมตรกขกค ขค ให้เด็กๆเอาไม้บรรทัดมาวัดดูนะครับกขกค แล้วก็ขคความยาวของรูปที่ 1 เราจะได้ว่า ความยาวกข 2.4 กค 2.4 ขค 2.4 นะครับเด็กๆเช็คด้วยการเอาไม้บรรทัดมาวัดอีกทีหนึ่งก็ได้ทีนี้วัดมุมกขคของรูปที่ 1 ซึ่งมีหน่วยเป็นองศาก็จะได้ว่ามุมกขค 60 มุมกคข 60 มุมขกคก็ 60 องศา จึงได้ว่ารูปสามเหลี่ยมรูปที่ 1 เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า รูปที่ 2 คือรูปนี้ก็วัดความยาววัดมุม นะครับ ความยาวแต่ละด้านได้ 2 2 2 ขนาดของมุมนะครับทั้ง 3 มุมก็ 60 60 60 เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น รูปที่ 2 ก็เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามาดูรูปที่ 3 นะครับเด็กๆก็ใช้ไม้บรรทัดวัดความยาวนะครับใช้โปรเทคเตอร์หรือไม้ครึ่งวงกลมวัดมุมของรูปที่ 3 แต่ละมุม ซึ่งก็จะได้ความยาวนะครับกข 2กข 2กค นะครับ คือตัวนี้ 2.8 และขคตัวนี้ก็ 2 วัดมุมนะครับ มุมกขคอันนี้ได้ 90 องศานะครับถ้าเด็กๆสังเกตจะเห็นว่าตัวนี้เป็น 90 องศาที่เหลือขกคขก็ 45 แล้วก็ขกคตัวนี้ก็ 45 จึงได้ว่ารูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วรูปที่ 4 กขคนะครับวัดความยาวและวัดขนาดของมุม ได้ดังนี้กข กข 2.5 กค 2.5 และขค 2.3 วัดมุมนะครับมุมกขคมุมนี้ได้54องศาวัดมุมกคขมุมนี้ก็ได้54องศาอีกมุมที่เหลือคือขกคมุมข้างบนตรงนี้ได้72องศาจึงสรุปชนิดของรูปสามเหลี่ยมตามลักษณะของด้านได้ว่าเป็น รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเช่นเดียวกันนะครับ 1. รูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามีด้านเท่ากันกี่ด้านมีมุมเท่ากันกี่มุมและแต่ละมุมมีขนาดกี่องศา ตอบมีด้านเท่ากัน3ด้านมีมุมเท่ากัน3มุมและแต่ละมุมมีขนาด60องศาเห็นไหมครับ 2. รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีด้านเท่ากันกี่ด้านและมีมุมเท่ากันกี่มุม คำตอบคือมีด้านเท่ากัน2ด้านมีมุมเท่ากัน2มุมแต่ไม่สามารถสรุปได้ว่ามุมที่เท่ากันมันจะกลางกี่องศานะครับเช่นตัวนี้90อันนี้ก็45 45อันนี้72อันนี้ก็ได้54กับ54ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับแต่ละรูปในรูปสามเหลี่ยมมุมรวมกันทั้งหมดมันจะเป็น180อยู่แล้ว ครับก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากกันเช่นเคยนะก่อนอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจมีข้อสงสัยติชมหรือจะให้ทำคลิปตัวไหน ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับหรือคลิปที่ Kru_ต่ายทำลงเป็นยังไงบ้างนะครับคอมเมนต์ พูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปแล้วสวัสดีครับ